ด,ดีพร้อมหนังสือธรรมวัตรส,สวดมนต์เช้าเย็นและมหาสติปัฏฐานสูตรแปลชุดนี้ของวัดป่าพุทธยานันทารามเมืองลาสเวกัสร,รัฐเนวาดาขอมอบให้แด่ทุกๆท,ท่านที่อยากได้ไว้ศึกษาและไว้เป็นคู่มือเจริญสติภาวนาเพื่อเสริมสร้างรสชาติชีวิตให้มีสาระมากขึ้นเชื่อแน่ว่าเมื่อท่านได้สวดมนต์กับหนังสือชุดนี้ท่านจะได้อะไรมากกว่าที่ท่านมีอยู่แล้ว ซึ่งซีดีและหนังสือชุดนี้ประกอบด้วยสาระและบทพิเศษต่างๆรวมสิบภาคอาทิภาคหนึ่งคำธรรมวัดเช้าภาคสองคำธรรมวัดเย็นภาคสาสวดมนต์พิเศษต่างๆภาค 4. บทพิจารณาประจำวันภาค 5. มนพิธีภาค 6. พระพิธรรมภาค 7. พระมหาสติปัฏฐานสูตร ภาค 8. บทอนุโมทนาภาค 9. าคำรัตนาต่างๆภาค 10. คำถวายทานและสุดท้ายภาคพนวกบซึ่งประกอบด้วยพุทธศาสนาสุภาษิตท,ที่ประกอบด้วยสาระและแง่คิดคติเตือนใจขอเชิญท่านนำไปศึกษาและสวดตามโอกาสต่างๆที่เห็นสมควร หรือเปิดฟังในบ้านในรถคงเป็นมงคลแก่ท่านไม่น้อยขอเชิญท่านรับฟังได้นบับน,นี้ ร,รหังสัสมานสมุโทโธะคาวาพระภูมีพระภาคเจ้าเป็นพระอระหันต์ดาเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงราสรูนชอบได้โดยพระองค์เอง,งวุฒังะคาวันตังอภิวาเทมี ข้าบเจ้าวภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รวมผู้ตื่นผู้เบิกบานคราสว่างขานโตนผางขาวัญตาธรรม,มนม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธรรมนันมัสสามีการบรเจ้าน,านามมัสการพระธรรม สุปฏิปนโนอนผะานข้าวตนสาวักสังคโคพระสงฆ์สาวงของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังคังน้ำมามีขามบระจาน้อมน้อมพระสงฆ์ก หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโตปุปปภะขณะมะกรังกโรมะเส๊นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ น,มนามดัสสาภพัะขาวตอะอระหตโตสัมมาสัมพุทธัสสานอนอมนอมแน่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสอาัสรุนชอบได้โดยพระองค์เองเปิดหนังสือไปหน้าหกสอ็ ภาคห,าห้ามนพิธีโยจากคุม,มาโมหะมาลามประกะททาทถอนพระองค์ใดมีพระบัญญาจากสุขจัดมนตินคือโมหาสียแล้วสามัว่าพุทโธสุขตอวิมุตตนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าโดยลำพังพระองค์เอง สเสด็จไปดีพ้นไปแล้วมารานสาบาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังสรงเพื่องจุมชนนั้นเป็นเวไนาจากบวงแห่งมานนำให้ถึงความกเกษมบุตรังวรันตังสิรา,านามามี ข้ามพุธเจ้าขอถวายนมัสการพระพุธเจ้าผู้บวรพระองค์นั้นโลกัสสนาทันจาวินายกัญจามผู้เป็นนาถาและเป็นผู้นำแห่งโลกท่านแต่จะสาเทชยสิทธิโอตู ด้วยเดชพระพุทธเจ้านั้นขอความสำเร็จแห่งชัยชนะจงมีแก่ท่านสาพันตรายาจาวินาสเมนโตและขออันตรายทั้งมวลจงถึงความพินาศ ทรโมโเธโชยมยาตาิส,สันทุนอนพระธรรมเจ้าใดเป็นดุจธงชยัยแห่งพระาศาสดาพระองค์นั้นหาเสสิโลกกันสวิสุทธิมาคางสำแดงทางแห่งความบริสุทธิ์แก่โลก นิยาน,นิโกธรรมตระสาทารีมเป็นคุณอัน,นํำยุเข็นคุ้มครองชนผู้ทรงธรรมสาตาวังโอสันติกโรสุจินโนปราพุด,ดีแล้วนำความสุขมาทำความสงบ ทามังวรันตังสิรสานมามิมทามบุตเจ้าขอถวายนมัสการพระธรรมอันบอบนาโมหาปทาลังอุปสันตทาหามอันทำลายโมหะงับความเร่าร้อน ทันเตยจะสาเตชัยสิทธิโอตุนด้วยเดชพระธรรมเจ้านั้นขอความสำเร็จแห่งชัยชนะจงมีแก่ท่านสาพันตรรายเจวินาสเม็นตุและขออันตรายทั้งมวลจงถึงความพินาศ สาสัทธรรมเสนาสุกตานุโคโยมพระสงฆ์เจ้าใดาเป็นเสนาประกาศพระสัาธรรมดำเนินตามพระศาสดาผู้สเสด็จไปดีแล้วโลกสัสสาภูปปกิเลสเชตานขาจนเสียสิ่งอุปกิเลสอันลโมงของโลก สันโตสยังสันตินยิยโโกจังเป็นผู้สงบเองด้วยประกอบผู้อื่นไว้ในความสงบด้วยสังขังวรันตังศิรสา,านามามิงท้าพระพุทธเจ้าขอถวายนามัสการพระสงฆ์เจ้า,าผู้บวน,นั้น พุทธานุพุทธังสมณิสีทีิทิฏงผู้ตรัสรูตามพระพุทธเจ้ามีสินธิทธิทิเสมอกันท่านเตยจะสาเตชย,ยสิทธิโอตุด้วยเดชพระสงฆ์เจ้านั้นขอความสำเร็จแห่งชัชนะจงมีแก่ท่าน สาพันตรายาเจวินาเสมนตัแลขออันตรายทั้งมวลจงถึงความพินาศเถิดนะโมรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมฮิสิโนขอนอนนอนแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู aya, ้แสวงหาซึ่งประโยชน์อันใหญ่นโมอุตมะธรรมมสัวะคาตะเซวะเทนิธาวอน้อมน้อมแด่พระธรรมอันสูงสุดในพระศาสนานิมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว นะโมมะสังฆัสสะปิวิสุทธสีลาทิฏฐิโนธานานามนะพระสงฆ์หมู่ใหญ่ผู้มีศีลทิฏฐิหันมูลจตนะโมหอมะตยรัตธัสสะรัตนัตยัสสะสาธุการ ขอนอมน้อมแด่พระรัตนตรัยที่ปารอบดีแล้วให้สำเร็จประโยชน์นโมอมกาติตัสสันตันสาวันทุดยัสสพีขอน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัยอันล่วงบนโทษต่ำชานั้น นโมการังปภาเวนนวิขัจฉันตุอุปันทวามด้วยความประกาศการการะทำความน้อมน้อมอุปานทวานทั้งหลายจงพินาศไปนโมกัลานุภาเวนัสุวติโหตุสัพพะทาขอ,อความสวัสด,ดีจงมีทุกเมือ่อ นโมการาสเตเจนะวิธิโหมิเตชวานด้วยเดชแห่งการกระทำความนอบน้อนมเราจงเป็นผู้มีเดชในมงคลพิธีเธอ พหูเทวามนุษย์จะมังคลานิอาจินตยุมเทวดาองค์หนึ่งได้กลาบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าหมูเทวดาและมนุษย์มากหลายมุ่งหมายความเจริญเก้าหวนะ้าได้คิดถึงเรื่องมงคลแล้วอากััง โสทานังพระหิมังคารมุตตมังขอพระองค์ทรงบอกทางมงคลอันสูงสุดเถิดพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรตอบดังนี้วา่าอาเสวนาจะพารานังการไม่คบคนผ่านปันิตานันจะเสวนาการคบบัณฑิต บูชาจะภูชนยานังการบูชาต่อบุคคลควรบูชาเอตัมบังคารมุตตังกิรีสามอย่างนี้เป็นมงคลน,นั้นสูงสุดปาตยรูประเทศสวัสจังการอยู่ในประเทศอันสมควร ผู้เพจจากกตาบุญญาาการเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้ก่อนอนตาตตสัมมาปณิธิจังการตั้งตนไวช้ชอมเอตัมังขารม,มุตตมังกิสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดพาอุสัจจัง,จงการเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมาก สิปัญจาการมีศิละปะวิทยาวินยัยวจะสุสิขิตววินัยที่ศึกษาดีแล้วสุภาษิตา,าจะยาวจาวาจาที่เป็นสุภาษิตเอตัมังคารมุตตมังกิตสิอย่างนี้เป็นมงคลน,นั้นสูงสุด มาตาปิตุปทานังการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาพุทธารานสังฆโอการสงฆ์บุตรและพันธยาอาณากลาจะกรรมมันตาการงานที่ไม่ยุ่งเหยิงสับสนเอตัมังคลมุตตังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ทานันจาการบำเพ็ญทานธรรมจริยาจังการประพฤติธรรมยาติกานันจะสังฆโอการสงเคราะห์มุญาญอนานวาวานิการม,มานิการงานานันปรายศากโทษเอตัมมังคลมุตตมังกีตสียังนี้เป็นมงคลน,นันสูงสุด อารติวิรติปาปา,าการงดเว้นจากบาปกรรมมาจจปานาจะสัญญโมงการยับยั้งใจไว้ได้จากการดื่มน้ำเมาอาปะมาโทจะทำเมสุงการไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายเอตัมมังคลรมุตตังกิสามอย่างนี้เป็นมงคลน,นันสูงสุด คาราวะจา้าความคารมนีวาโตจา้าความทมตัวสันตุิจาความสันโดนกาตัญญูตาความกาตัญญูกาเลนะธรรมสหนังการฟังธรรมตามการเอตัมมังคลมุตตมังกินา,ายางนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ขันธิทีจ่จาความอดทนโสวาจัสตาความเป็นคนว่าง่ายสมณานันนจะทัศนังการพบเห็นผู้สงบจากกิเลสการเลนาธรรมสะกัจชามการสนทนาธรรมตามการเอตัมังคลมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด กบจรจางความเพียรเผากิเลนพระมัจจริยัญจางการประพืตอพรหมจรย์อริยสัจจาณทัศนาง การเห็นความจริงของพระอริยเจ้านิพพานสัจจิกิรยิยาจาการทำพระนิพพานให้แจ้งเอตัมมังคารมุตตมังกิสีอย่างนี้เป็นมงคลน,นั้นสูงสุดบุทธาสโลกธรรมเมจิตังยัสนกรมปตเพี จิตของผู้ได้ยันโลกกระททั้งหลายถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหวอาโซกังเป็นจิตไม่เศร้าโศกวีรชังเป็นจิตไรทุลีกิเลสเขมังเป็นจิตกระเสมสาร 에타망카라무타망, 기 시양이,는 몽콘 안숭수에다디사니카타와나사바타마바라치타사바타소티카차디단테상망카라무타만티 เอวดาาและมนุษย์ทั้งหลายได,ได้กระทำม,มงคลเช่นมงคลเหล่านี้ให้มีในตนได้แล้วจึงเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวงย่อมถึงซึ่งความสวัสดีในทุกสถาน ตอนนั้นเป็นมงคลน,นั้นสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโดยแท้อีตีด้วยประการชนิดแรกกรณียมัทากุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจา กิจนั้นใด้ยันพระอริยเจ้าบรรลุบทันระงับกระทำแล้วกิจนั้นนันคุณละบุตรผู้ฉลาดในประโยชน์พึงกระทำสากโชชาสุโขชูจะสูชูจารคุณละบุตรนั้นพึงเป็นผู้อานารนและสื่อตรงดีสูวัจโจจะสมุทุอนาติมานี เป็นผู้ว่างออนโยนไม่มีอติมานะสันตุสังโฆจะสุภโรจังเป็นผู้สันโดษเลี้ยงง่ายอกิจโจจะสันละหุกะุทิเป็นผู้มีกิจธุราน้อยประพฤติเบากายเบาจิต สันตินดาริโยจะนิพโกจันมีอ um ินทรยงงามแล้วมีปัญญาอามปาการโปกุเลสุอนันุกิโตเป็นผู้ไม่ขนองไม่ผัวพันในเสบุลทั้งหลายนาจากุตังสมาจเรกินติเยนะวิญโยปะเรอุปวัตยโง วินโยชนตีเตียนชนทั้งหลายได้ด้วยกรรมบันไดไม่พึงประพฤติกรรมอันน่าเลยพึงแผ่ไมตรีจิตไปในหมู่สัตว์ว่าสุกินโอวาเกมินโุนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุกิตาตาน ขอสัตว์ทั้งปว<อ>งจงเป็นผู้มีสุงมีความเกษมมีตนถึงความสุขเถอยเยเกจิปานาพูตติเสัตว์มีชีวิตทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีอยู่ต่สาวทา,า,าทาว,วาราวาอนาวาเสสาง,งยังเป็นผู้สะดุงหรือเป็นผู้มั่งคัง ทั้งหมดไม่เหลือที่ <im itation> ทาวาเยมาหันทาวมัชิมารสกา,าอนุกัรธุราเราได้ยาวหรือใหญ่บัานกลางหรืรอสั้นหรือพอมพีทิทาวาเยจะติทายเยเจตุเรวสันติอวิตุเร เราใดที่เราเห็นแล้วหรือมีได้เห็นเราใดอยู่ในที่ไกลหรือที่ไกลภูตาวาสัมเวสีวานที่เกิดแล้วหรือกำลังแสวงอาบบอยู่กด็ดีสาเพสัตตาพวันตุจุกิตตา ขอสัตว์ทั้งพวงเหล่านั้นจงเป็นผู้มีตนถึงความสุขเถิดน,น,นาบโรปรรงนิกุเพทานสัตว์อื่นไม่พึงคมเหงสัตว์อื่นนาติมันเยธากะตาจินังกินจีอย่าพึงดูมินอะไรอะไรเขาในาที่ไรไรเลย ไอยาโลสนาบัิกสัญญานัญาแมนญาสตุกมิจจยาไม่ควรปาดธนาทุกแก่กันและกันเพราคะความกิวโกรธและความเคืองแค้นมาตายธานี้ยังพุทธังอายุสาเอกพุทธมนุราเขม มารดาทนองลูกคนเดียวผู้เกิดในตนด้วยยอมพระชีวิตได้ฉันใดเอวัมปิสัพพูเตสุมาณสัมภาวยเยอปริมาณังพึงจเจริญแเมตามีในใจไม่มีประมาณในสัตว์ทั้งปวงฉันนั้น เมตัญจะสพะาพพโรกัสมิงมานะสัมภาวยเยอาปาริมานังบ,นบุคคลพึงงจะลิญเมตามีในใจไม่มีประมาณไปในโลกทั้งสิน้นอุทังกโทโธจติเรียนจาจังเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องเฉียง อาสัมภาทังอเวรังอาสะปะตังเป็นธรรมมันไม่ขับแคบไม่มีเวรไม่มีศัตรูเททัทนจะรังนิสินโนวาสยนโนวางผู้เจริญเมตตาจิตนั้นยืนอยู่ก็ดีเดินไปก็ดีนั่งแล้วก็ดีนอนแล้วก็ดี ยาวาจฉวิขจมิทวงเป็นผู้ปราศจากความม่วงนอนเพียงใดเอตังสติอกติทายานก็ทั้งสติอันนั้นได้เพียงนั้นรัมมะเมตังวิอารังอิทามาหุวบันดิตทั้งหลายกาวกิริยานนี้ว่าเป็นพรมวิหารในพระศาสนานี้ ทเทตินจานุปกรรมมิรวาสบุคคลที่มีเมตตาไม่เข้าถึงทิฏฐิเป็นผู้มีศีลทัศนีนสัมปันโนถึงพร้อมด้วยทัศนังกามเมสุอินายะเคทังนำบาหมกมุนในกรรมทั้งหลายออก นาอิชาตุกะาเพาสย,ยังปุนเรตีติย่อมไม่ถึงความนอนในคันอีโดยแท้ทีเดียวแลลมสำหรับสวดมนต์พิเศษภาคห้าก็จบเพียงเท่านี้ต่อไปเราก็ปร,รบความเพียรร่วมกัน